ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ วันที่สิบสองเมษายนนะครับเด้อ
อืม
ครับวันนี้ก็สิพามา กินเลี้ยงนะครับเนาะกินเลี้ยงวันสงกรานต์
กินเลี้ยงต้อนรับ วันสงกรานต์
นะครับผม
ตามสเต็ป
ตามสเต็ปนะครับเนาะก็สิมีเมนูหยังแหน่ครับบ่าวบอมมื้อนี้
มื้อนี้บ่ ย่างหัวหมูครับหน้ากากหมูครับ
ย่างหน้ากากหมูนะครับเนาะ
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ครับผม
ย่างหน้ากากหมูครับ
อ๋
เออ
อย่างหน้ากากหมู กับ
ครับผม
กับเมนูหยังอีกครับบ่าวบอมมื้อนี้
เนี่ย สัตว์ปีกครับ
สัตว์ปีกนะครับเนาะ
เออ
สิลาบหรือสิย่างครับนี่ผม
เอ่อ ลาบครับลาบ
ลาบเนาะ
อ่า
เมนูลาบนะครับเนาะก็ได้หัวหมูมาหัวหนึ่ง หัวหนึ่งก็สิประมาณ สามสิบห้าเช็ค หรือว่าสี่สิบเช็คนะครับเนาะประมาณนี้
สามสิบห้าเช็คเนาะ
ครับบ่าวบอมกำลังย่างหอมๆนะครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง
ครับผมเลิกงานแล้ว
ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะทุ่มหนึ่งนะครับเนาะประเทศอิสราเอลเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ สำหรับวันสงกรานต์นะครับเนาะ
น้ำแรงเนาะ
ยามแลงบรรยากาศก็ นี่แหละครับ คือจังอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้านี่แหละครับผม
อืม
ของครัวนะครับเนาะของครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับก็มีพืชผักสวนครัวหลายอย่างนะครับเนาะอยู่ทางบนนะครับ
ปลูกกินเองเนาะ
ปลูกกินเองครับผม
ประหยัดไปหาเงินประหยัด
กินเองประหยัดไปนะครับเนาะโอ้ ย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะถ่ายบรรยากาศได้เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศก็คืออยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าบ้านเฮานี่แหละครับนี่ก็อันนี้ก็ ครับปลาสตอนะครับเนาะที่ผมเฮ็ดงานอยู่ ตอนนี้นะครับเนาะนี่ก็เป็น ข้าวปลาหมาสตอเกันนะครับเนาะ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ
มื้ออื่นนี่หยุดบ่ครับมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี่หยุดครับผมหยุดครับหยุดทุกคนครับผมมื้ออื่น นะครับบ่มี
การ
บ่มีทำงานแต่สองแรงบ่มีครับผมอยู่นี่ครับ
<laughs> หยุดก็บ่ได้เงิน
บ่มีนะครับเด้อมีแต่หยุด อย่างเดียวครับผมหยุดพักผ่อนนะครับเนาะ
ผ่อนแหน่
ครับผม
เนาะ เฮ็ดแต่งานก็เมื่อย
ปีนี้ปีนึงมีหนเดียวนะครับเนาะบ่าวบอมเนาะ
ครับผม อยู่อีกหลายปี
อยู่อีกหลายปีก็ต้อง เก็บแห้งนะครับเนาะชาร์จแบตเจ้าของนำ
ก็ต้องเก็บแฮง ต้องเก็บแฮงเพื่อไว้เนาะ
โอ้ คือมีเหยี่ยวแท้ทางหลังมีสัตว์ปีกใช่ปะ อันนี้เป็ดนี่ ตัวละห้าสิบเชคนะครับเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละครับเพิ่นซื้อมา
เป็ด ตัวละห้าสิบเชคนะครับกับ บ่หน่อยบ่ใหญ่นะครับเนาะ
ห้าสิบ
หัวหน้าเอาอัน นั่นมาใส่นี่ สมองมัน
สมองนะครับเนาะสมองหมูเอา ไอ้
เอาเกลือมานำด้วยเกลือมานำ
แก้วน้ำไม่อยู่ข้างตู้เย็นไหมบอมแก้วน้ำที่เขากินน้ำอัดลมน่ะอยู่ข้างตู้เย็นนะครับอยู่ถุงอยู่ถุงยางพอคั่วหัวหมูด้วยครับเด้อนี่กำลังเอาสมองเนาะ
สมองยังแข็งอยู่ พูดนะ
โอ้
มันแข็งมัน มันแงะกระดูก
กระดูกบ่แตกใส่บ่น่ะ
นี่ไง
บ่บ่แงบ่ตัว
กระดูก
บ่บ่แน่ใจเนาะ
นี่ไง
นี่ก็ลิ้นกับหูไว้แต่ลาบย่างลาบหนึ่งลาบนะครับ
ไฟอ่อนบ่วะ
ทีนี้เอาทานสีบ่ครับเนี่ยโอ้ย่างจุ่มดังนะครับเนาะปลาบอม
ครับผม
ย่าง
ดัง
ย่างจุ่มดังโอ้เป็ดก็นอนถ่าพอคั่วอยู่จ้ากยามได้สิมาแต่ผู้ปาดคอเป็ดก็ได้
ดังหนึ่ง อืม
เรียบร้อย
เอ้ย
เอาไปบ้านนี้เก็บ
เรียบร้อยครับผม
เก็บเด้อเอาถุงมาใส่ไว้เอาลิ้นกับนี่ลิ้นกับ อืม
ปันพูด
อืม
ปันพูดแบ่งไว้เฮ็ดกับเขาวมื้อหน้านะครับอากาศก็หนาวเย็นอยู่ครับตอนนี้
เอาถุงมาใส่เด้อถุงมาใส่เด้อ
ครับครับเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ครับใจเย็น
อร่อยอร่อยเด้อ
จัดไปครับ
ย่างหัวเนาะบาดนี้เนาะย่างหน้าเราก็ต้องย่างหัวมันเนาะ
กระดูกหัวกระดูก
ย่างกระดูกหัวมัน
ใส่หน่อยใส่หน่อยเข้มหน่อยครับใส่หลายเข้มหลายบ่ใส่บ่เข้มนะครับเกลือนี่
โอ้
เรือ
แทนผ่านบันดุงเล็กน้อยก็ได้นะครับ
บ้านคุณเจ้าบ้านดุง อยู่ใส่ บ้านดุงอยู่ที่ใดรู้จักไหม มีคนรู้จักอยู่บ้านดุง
รู้จักหมดทีบครับ
รู้จักเบิดเนาะ
รู้จักหมดทีบ
คันนั่น
เอาบริ อ่ะหอน
เป็ดก็นอนรอความตายอยู่ครับตอนนี้
รออีกก่อน
นอนหา
ให้ข้าวก่อนนะครับเนาะ
ยังบ่ฮอดคิว ยังบ่ฮอดคิวเด้อ
เพิ่มท่านบ่ครับ
ครับผม บ่ฮ้อนปานใดนะ ตกที่ดิน
เห็นเห็นเสือคือก็มีนะครับเด้อเห็นเสือคือ คุณนะครับเห็นเสือคือ แตกสวดสวดอยู่เห็นเสือคือปุ่นตัวนึงเลี้ยนเข้าป่าแล้วปุ่น หลายค่ะครับเห็นเห็นเสือคือ ของขั้วนะครับเนาะ เอกกับขอกับน้ำอยู่นี่นะครับ นี่พี่น้องมาเล่นน้ำนะครับเด้อพี่น้องเพิ่นย่างมาแต่เชียงเหมืองเทิงนะครับเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมชมนะครับเนาะ
มาฉลองวันสง
ครับมากินเลี้ยงวันสงกรานต์นะครับเนาะ
หัวหน้าเด้ ฮะ
หัวหน้าก็อยู่นี่แหละครับ
บ่หัวหน้าหนึ่งไหม เอาเราบ่ได้ลงมานี่ติ
เอาจะไปใช้ฉัน
เอา คือว่ามา นี่เราขึ้นไปหาถอยข้าวเดียว
พี่พี่ชัยปาดข้อเป็ดได้อยู่บ่ครับปาดข้อเป็ดได้บ่ครับ
ฮะ ไหนเปียด
นี่ครับ
ปาดได้อยู่
เอาปาดในผมจะบาดเนี่ยนะครับมันมันไม่ผู้ปาดได้ครับนี่ ผมมีผู้กล้าเด้ <laughs> ผมตอนคนได้เยอะเดี๋ยวต้มน้ำให้จะเข้านะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปต้มน้ำ ลวกขนเป็ดเพิ่นก่อนนะครับเด้อ
อะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยมาพอกันใหม่ครับผม ครับซอย ซอยครับซอย
ซอยยิกยิก
โอ้บานนี่เมนูย่างเป็ดต่อนะครับอันนี้เด้อ
เป็นถ่านเอา เอาเอาถ่านนั่นเข้าเตาเอาหมี่เป็ดไปย่างวันนี้
ล่อทานล่อทานกัน
ท่านซะอีกเต่าหนึ่ง
มาบาเท่านี้มาบานี่โอ้มาแล้ว ขวัญใจแฟนๆ
นั่งอยู่ในห้องเข็มหลับ
เอา
เป็นนั่งให้อย่างอยู่หัน
ไอ้เหี้ย
ฮะ เว้ย
ถือผู้สาวถิ่มเนาะ
บ่อนเขากินอยู่นั่นอยู่พี่ไปนั่ง
เออ
เอาหันหน้ามานี่แม่
ให้อยู่ห้อง โอ้
มันแซ่บบ่รสชาติย่างหมูย่างนี่น้ำ
เออ
เออ
จิ้มเพิ่น
แม่นอยู่ดอก
เบาเท่านี้
กะทิชมได้ไหม
เออ
พี่แม่หัน
ยับเข้ามา
เออ
ตีชมนี่แม่
ยับเข้ามา
แซ่บนัว
ยับ
น้ำ
สำไหนกะทิ
เข้ามากิน
จิ้มเพิ่น
ชมตัว
เออพี่มึงดู
น้ำจิ้มเพิ่นสูตรอุดรน่ะ
เออ
ข้อยก็อยากอายเนาะ
เป็นได
บ้าบอมซ้อยไปถ่ายอย่างดีเนาะเพิ่งเด้อพุ่นนะไอ้โทนี่ว่าตอนใหญ่ๆนี่ไหมเนี่ย
เออให้ตอนตอนนี้นะ
ไอ้โทนี่นะครับตอนเหนียวเอา
ยังบ่สุกปานใด
โอ้เขาไม่เนาะ
โอ้ตกขี้ดินครับ
นี่
นี่แม่แก้วบักขามเปียกไหมเนาะ
อ๋อ
อือหือ
แม่นว่าพี่ชัย
เบิ่งตีชมดูนั่น
อืม
เออ
เบาเท่านี้
พี่ชัยแง่งไปทางพุ่นเออ
เป็นไดนี่
อะไรก็
มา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 เขามาเอาแขนไปทางพุ่นครับเออ
เป็นจังไดน้ำจิ้มเพิ่นสูตรเพิ่นเฮ็ด
เออ
นี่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 หนังกรอบ
นี่นะ
อายผู้ใดตัวนี้ไมแต่ได้ผู้ชายน้ำกันโอ้
ตี
ตาย
มึงดูนี่นี่นี่ยัง
ชมได้นี่
เออเอา
กูดูนี่นี่เนาะ
เบาเท่านี้นี่นะ
อืม
นั่นน่ะ อันนี้เป็ดดอกอันนี้อย่า
เออ
โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่าแซ่บอยู่
เฝ้าเถอะ เป็นไดน้ำจิ้มเพิ่นเป็นแต่เมีย
เอา
โอ้ย
บ้านได้เปิดร้านได้บ่
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ดึงเนี่ยจังน้อยได้ไหมเอา
กำมันแข็งอยู่
เอาแต่เนาะ
เป็นไดน้ำจิ้ม
หืม
น้ำจิ้ม
หืม
เป็นจังไดเป็นแต่เปิดร้านได้บ่น้ำทางถนนบ้านเฮาน่ะ
อืม
ได้อยู่เปิดเปิด
ฮะ
ได้บ่
ได้เปิดได้
ยังบ่สุกปานใด
โอ้ว่าเนี่ย
แนวแก้เอาบ่แนวแก้
แต่
คือสิบ่ระบาเบียเจ้าเบียยังวะ
จะไม่รู้ว่าจะได้ขายไม่ได้ขายด้วย
แล้วเครื่องของ
ไหว
โอ้อันกับ
เครื่องของ
บ่เป็นหยังดอก
อื
เออ
แนวแก้วบ่
เฮาไป
ม
แนวแก้วบ่
ผ่านทางนะ
หืม
จักเป๊กบ่
เอา
หนังกรอบ
อืม
จัก
เป็กเลยได้บางหัน
จักเป๊กแล้วบ่
เอาไว้แล้วว่าหัน
เปียกแล้วแก่ข้าวแล้วเอาอีกก็ได้ห่วยห่วยโอ้ง่ายออก
เอาเลยบ่เออ
โอ้เอฟซี
ไปเลยสิ
หลายแห้งเท่านี้ก็ได้เบิ่งเด้อ
ว้าย
เนาะ เอฟ ซี ถ่าล่อผู้เดียวเมื่อคืนนะ
อืม
น้ำจิ้มเป็นไดเบาเท่านี้
กัน
หืม
น้ำจิ้มเพิ่นน่ะ
เออ
แซ่บบ่แซ่บบ่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แซ่บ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 
เสียงเด
เออ
เออ
ที่ชมได้
เออ
เนื้ออันหมักเป็นแบบใด
เอาอะไรครับ
โอ
อืม
อื้
เค็มจางน้ำจิ้มเป็นยังไง
มเบิ่ง เบิ่งสีสันเบิ่งสีสัน
เออ
ไม่เบิ่งสีสัน
เอาสันบ้าบอมเดี๋ยวให้บ้าบ
บอกบอกบอกบ่ถึก
เอาเบาบอมสิเอาเอา
อมก่อนบ้าเท่านี้ใจเย็นเออบ้าเท่านี้ใจเย็นเด้อ
เอาที่เบาบอมบ่เอาเอา
อืม
บอกบอกบอกบ่ถึก
โอ้
ว่
เป็นได
อายอาย
า
เบาบอม
อายกองโอ้แซบครับแซบแซบโอ้ยังยังยัง
อื้อหือคำใหญ่เต็มปาก
อืม
อืม
เพียงเดบ้าเท่านี้บัดนี้
แซ่บครับ แซ่บครับอย่าง
ข้าวเหนียวห่อไปน้ำด้วย
โอ้ย
เพื่อน กันกันเหลือนี่ห่อครับบ้านแซ่บปานนี้แม่นบ่
ห่อกลับบ้านน้ำ แม่น
อือหือ
นี่แม่นี่แม่ของบ้าเท่านี้แม่เพิ่นจงไว้ให้นี่แม่ต้นใหญ่ๆนี่
เอิ้น เอิ้นมากินตั้งโดนมานั่ง
ค่าเขียงเลยครับเอาค่าเขียงเลย
นั่งให้นั่นอยู่เนาะ
เออ เอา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 เนี่ย
อกหักกับผู้สาวตี อกหักผู้สาวตีมันนั่งให้อยู่หั่น
ผมบ่มีหัวใจด้วย
คนบ่มีหัวใจ
เอาเอา
บ่ เจ้าของบ่บ่มีหัวใจหรือว่าผู้สาว
แม่นครับ ผมนะครับบ่มีหัวใจ
เดี๋ยวมากินกับเพิ่นได้เป็ดดิบเนี่ยเอากินกิน
แม่นบ่
อันนี้เป็ดดิบอยู่เลย
เอาเขาปะ
อืม
เบิ่งนั่นแหละเขาเขาเราไปบายถือ
บ่ครับ
อืม
ตับหวานกันหรอกผู้หวานแท้ว่าเลย
ไม่
กินก็อร่อย
อืม
เอา
ว่าเลย
หืม
ไปว่าอย่าง
คือบ่น้ำจิ้มเพิ่น เพิ่นไปเปิดอยู่ข้างถนนอยู่ปั๊มน้ำมัน
เปิดเปิดเปิดได้เปิดได้แต่ไม่รู้ว่าที่ได้ขายไม่ได้ขาย
อืม
ห่วย
อันนั้นมากันที่หลัง
อืมว่าอย่างนั้นนะ ก็เปิดแล้วนะไม่รู้มาซื้อไม่รู้เรื่องแล้ว
เนาะ
อืม
เอา
โอ้
เปิดได้
เปิดได้
เล็กของไฟเลยครับเด้อบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่ง
ไป
เล็กคลิปเล็กคลิป
นาบ้านนี่ ไอ้ไส้เพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับเนาะมากินเลี้ยง
นี่นั่นนั่น โอ้
ไอ้ตอนรับวันสงกรานต์มื้ออื่นนะครับ
ไปตัวเพิ่นยังไง อยู่ในดงในทางเลยตัวนี้
โอ้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วนี่
แม่ สิ
นี่ละนรก
ย่าง สิย่างเป็ดได้บ่านี่อืมเมนูต่อไป
ย่างเป็ด ย่างเป็ดถามเบาโทนี่แล้วเนาะเอานี่หัวหมูนะครับพี่น้อง
อืม อืม
หัวหมูกับพ่ท่านได้ว่ากันดอก
หัวหมูเด้อเบิ่งดีๆเด้อหัวหมูบ่แม่นหัวนั่นเด้อ
เนาะ
อืม
หัวอย่างหัวควาย
เออ
ว่าอันนั้นต้องถามบ่าวโทนี่เอา
อืม
จวดให้เพิ่นเบิ่งอีกแค่คำก่อนนะ
เสียบลิ้นแล้วเสียบลิ้นแล้ว
บ่าวโทนี่ แสบลิ้นว่าอย่าจำหลายเจียวหั่นน่ะ
เนี่ยนี่ครับ
เออคันฮู้ว่าแสบแสบเออ
จิ้มให้เพิ่นแหน่บ่จิ้มก็ได้กันเสียบลิ้น
อืม
แสบลิ้นก็อย่าจำหลายตัวเนาะ
อืม
เออ
โอ้พี่ มันนั่งพี่แหม่พี่แหม่แหม่
โอ้
เดี๋ยวปลาทอนกันมาดอก
ทั้งพี่มัน
เด็กๆกัน
ไฟควนมันทั้งพี่พอดีนะ
เอาเอา
โอ
ไปอยู่พุ่นก็ห้นาวแล้วเนาะบ่ถือไฟ
เนาะ
มันบ่หนาว
ดินี่ โอ้ยมันไก่ไฟเนาะ
โอ้ยตาย
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มัน
ให้มันนั่ง
บาดนี้เด้อ
เนี่ย
ใกล้ๆกับมันนั่ง
เนี่ยเอา
การการกินยาอ่อนครับวะ
นี่ตายลูกเคยแบบนี้หัวหน้า
เออ
อืม
การกินเยอะอ่อน
อืม
Very good.
อืม
เอาข้าวเหนียวจะปั้นบ่เบาเท่านี้
ว่าใช่ไหม
ฮะ
เออ
ข้าวเหนียวก็มีดิ
เขาบ่ได้ซื้อดอกเอาบ่
อืม
กินข้าวเจ้า
เอาบ่คนเอามาให้จักปั้น
เขา
อืม
เขาก็นึ่งไว้อย่างดีได้สองกล่องหมดเลยเออ
เขากันหนึ่งไว้เด้
อืม
บ่ได้เสียเงินดอก
อืม
กินข้าวเจ้า
เรา
แต่ว่าขันกินขันกินน้ำ
ฮะ
ปั๊มน้ำมันข้างทางเสียเงินแน่นอนพี่ชัยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไม่
เบ้าโทนี้กินข้าวเหนียวบ่เป็นกินได้แต่ข้าวหลาม
โอ้ตาย ตายว่าตาย
ทำไม่เขาล่ามตายนะ
เออ พี่น้อง หัวหมูกับบ่ทันได้ย่างแล้วดอกย่างแต่ ทุ่มหนึ่ง
อืม
จนสองทุ่มครึ่งนะครับ
เออเฮ็ดเอาตัวเดียวนั่นนี่ดีนี่คือจังจ้องที่ข่อยว่าเด้
เนี่ย
พอก็อาศัยว่าศึกษาความรู้ไว้เนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป น่าจะของ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทั้งหลังทั้งหลัง
แมวแมว
ไม่โอ้
ของป้าด้วยนะ
แมวก็อยาก
เห็นเห็นเสียคือพี่น้องเห็นเสียคือ
แมว แมวก็ยังอยากนำเนาะ
ก็ต้องกับตัวเขาหนึ่งเกียร์คือสั้น
เอ้ยไม่ได้ตัวเพิ่นก็เห็นอยู่ดอกบาตัวนี้ ที่ไปใส่นั่นแห้งมืดอยู่น่ะ
พี่มานั่งทั้งพี่กันเพิ่นเขา
เราเรา
นี่แม่นี่แม่บ่อนนัง
เขากล้องก่อนไหม
เออ
นี่แม่บ่อนนัง
อันนั้นคือ
เอายับเข้ามาด้วย
เออ
เอายิ้มละทีคือถอยละเด่น
บ่ยัน คนรอมางำเพื่อนสองคนนี่เด้
โอ้ย
เอา
ไม่
เอาอีกแล้วเบ้าเท่านี้ยันงำมูอีกแล้ว
เนาะอยู่นี่
เป็นจังไดก็คือย่านแต่
เออ
เงาหมู่แต่
ยันงำไอพี่ว่า
เออ
แม่น
เบ้าเท่านี้ไปเด้
อืม ว่าอยู่หรอก
ตัวนี้หนาวเป็นอยู่บ่เหรอ
บ่รอได้คอขวดเนาะ
เออหนาวเป็นอยู่บ่บ่าวตัวนี้ห่วยเบิ่งยังงั้นน่ะ
นี่
เฮ้ย
บ่มีดอกผู้สาว
ตาย
อืม
มีดอกบ่มีดอก
เบิ่งแต่ผู้บ่าว
ผู้สาวไปใช้เบิด
ฮะ
ผู้สาวไปใช้เบิด
ไล่หนีแล้วเด้
โอ้ยมือมือเศร้าแตกเลยบ่นี่มือ
แม่นบ่
เอาแล้ว
ใส่แบเอาดูเหยียดเอาดู
โอ้หยุดสามมือพุ่นเนาะสี่มือห้ามือพุ่นเนาะ
ล้าง ล้างล้างมือเด้ล้างมือเด้บัดนี้
หัว หลอกข้าบอกแล้ว
ป่านมันกี เครื่องมือป่านมันกี
เราก็บ่ได้เด้นี่เตี้ยมันจังไหม
เออ นี่ครับเนาะบรรยากาศ
ว้า
แล้วมันกำไหมมันคืนบ่ได้ไหม
สองทุ่มนะครับเนาะอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ
ปอดกับบ่ได้
นั่งผิงไฟครับผมเกียร์หนาว
โอ้ ใจว่าดีวะ
บรรยากาศหนาว
เดี๋ยวได้ จะได้เอาน้ำมันพืชรอไว้เนาะ อย่ามันจังเขาเบิด
กินเลี้ยงต้อนรับวันสงกรานต์มื้ออื่นนะครับเนาะ
ว่ะ ว่ะ มือ
อืม
บ่ตาย
บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
สงกรานต์ไม่ได้สาดน้ำ
โอ้แต่บ้านเฮาบ่ได้ขาดดอก
เออไอ้เจ้า บ่ทำเลยมา
บ่ได้สาดนะครับโควิดครับ
เออใครอยู่ปีนี้บ่เป็นได้ยิดช้าดอกบ้านเฮา
มาแม่แม่ มามามา
เพราะว่าทุกปีเฮาได้ทาแป้งเนาะ
มื่นเด้อมื่น
เอาบ่อน
มื่นเด้อ
โทนี่
ผู้ใดอยากโหดมาโหดเด้อ
บ่รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นบ่ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไหม
โอ้แม่นอีหลี
โอ้ ผู้เฒ่าเพิ่น
เอามัน นั่นเพิ่นไปไสล่ะตาท่อนตาท่อน
หึ
ตาเฮมมี่เพิ่นไหมอายมึงไหม
บ่ทันมาเพิ่นบ่ทันมา
อายเฮมมี่ไหมไปไส
แม่ถ้าแปลกแต่ตัวอยู่เด้
บ่ ย่านแต่เขาว่าเฒ่าเนาะเล่าก็ได้เอ
อืม
อย่านแต่เขาว่าเฒ่าโอ้
บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าเท่าหรอก
เออ
เท่าอีหลี
เป็ดนี่เป็นแต่ได้ขึ้นเตาย่างง่ายบ่เนาะครับเนาะ
ว่าอยู่หรอกบ่เป็น
เตรียมทานไว้เตรียมทาน สองต้น
หมูก็ยังเบิด
ขึ้นเตานั้นก็ได้
หน้ากากก็ยังบ่ทันหมดนะครับเนาะ
เอานี่บ่เอาเอาเอามาใส่เอาทานมาใส่
เคลียร์หันไว้หัน
เหลืออีกสองตอน
ค้างไว้ถ่า
อันนี้เอาออกก่อนเอานี่ออกไปก่อน
อย่ากินดิบเด้อย่ากินดิบเด้
บอน บ่นั่นดอกนี่เอามาเขี่ยถ่านมามาใส่นี่
โอ้
อืม
นั่น
เอาแล้วบัดนี้
ไหน
ได้ยังหมูไปสวดจักจานนี่เหรอ
สองทุ่มครึ่งพี่สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง
ขอข้าวเหนียวจากจานแน่มาดิ
เอาคนนี้เราบอกแบบนี้
เอ้าว่ามันเล่าออกไปข้างนอกเนี่ย
ฮะ